สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะมาถึงคลิปสุดท้ายรายธาตุประจำรอบวันที่ 16-31 มกราคม 68 ค่ะ มาดูการดวงความรักของคนธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนะว่าช่วงจังหวะเวลานี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามนะโสดสนิทแอบแอบชอบกิ๊กกักมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่ามีคู่มีแฟนแล้ว ได้ทั้งสิ้นมาดูกันนะคะสำหรับใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยนะ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำแบบสากลตามช่องของเปิ้ลหรือเปล่า เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะ เปิ้ลมีระบุเอาไว้ให้นะคะว่าคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคือคนที่เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่บ้าง ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าราศีที่คุณทราบอะเป็นแบบไทย ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนว่าตรงมากน้อยแค่ไหน ฟังแล้วรู้สึกอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้นะคะกับอีกแบบหนึ่งคือ ถ้าคุณรู้เวลาเกิดของคุณเป๊ะๆแนะนำให้ลองหาลัคนาดูนะคะ ช่องเปิ้ลยึดลัคนากับราศีเป็นหลักนะคะ ส่วนดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือราศีแบบไทยก็สามารถดูได้เนื่องจากคลิปแบบนี้ทำให้คนหมู่มากเนอะพลังงานอาจจะตรง หรือไม่ตรงก็ได้วิธีการที่ดีที่สุดคือดูเป็น entertainment ค่ะ ดูเป็นแนวทาง guideline ดูเป็นสนุกโปกฮาอะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่ถ้าเกิดว่าสามารถเอาแนวทางข้อคิดไปปรับใช้กับความรักความสัมพันธ์ของตัวเองได้เปิ้ลก็ยินดีมากๆเลยนะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะ และถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจพูดคุยกับเปิ้ลได้นะคะไพ่ที่เราจะใช้มี4สำรับเหมือนเดิมไพ่ Correct Emotion อันนี้ยังมีจำหน่ายนะคะ ดูที่ตะกร้าได้นะคะ แล้วก็ไพ่คู่บุญเนาะแล้วก็ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Love Story Oracle ค่ะ มาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญก่อนเลย คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Energy ช่วงนี้ของคุณไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรคะไม่ว่าคุณจะสถานะไหนก็ตามนะกรกฎพิจิกมีนนะคะ ความรักของคุณ เป็นยังไงเอ่ย ชัยชนะ ว้าว เห็นไพ่นี้คือดีใจเลยนะไพ่ของความ victory นะ มีชัยชนะในเรื่องของความรักในเรื่องของการงานในเรื่องใด ๆ ก็ตามนะ energy เป็นบวกมากๆอ่ะก็ยินดีล่วงหน้าเลยพอเห็นไพ่ใบนี้ก็ใจชื้นเนาะว่าแปลว่าช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ย 16-31 มกราคมน่าจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีอะไรดีๆ บ้างนะ เรามาเริ่มต้นอารมณ์ความรู้สึกของคุณก่อนในช่วงจังหวะเวลานี้นะไพ่ Correct Emotion Card อยากจะบอกอะไรคุณ มาค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมค่ะ Energy ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมา รักความสมบูรณ์แบบ perfectionist เนอะละเอียดรอบคอบเลือกเยอะเลือกมากตายแล้ว สอดคล้องกันสุดๆเซ็กซี่ค่ะธรรมะธรรมโมเซ็กซี่นะแต่ธรรมะธรรมโมนะแล้วก็มีเสน่ห์อุ๊ยช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์คุณจะมี charisma แปลว่าความรักความสัมพันธ์น่าจะดีมากเลยนะรักความสมบูรณ์แบบนู่นนี่นั่นด้วยแปลว่าถ้าเกิดคุณโสดนะเปิ้ลก็เชื่อว่ามีคนเข้ามาค่ะแต่คุณอาจจะยังโสดอยู่เพราะอะไรเพราะคุณเลือกเยอะเลือกมากไงคุณยังเลือกคนที่ใช่คุณมีสเปคในใจคุณแบบต้องคิดนานๆเนอะมีความละเอียดว่าคนที่เข้ามาใช่ไหมนู่นนี่นั่นและด้วยความมีเสน่ห์คุณอาจจะมี choice คุณก็เลยค่อยๆเลือกค่อยๆช้อปปิ้งไปก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคนไหนจะมีศีลเสมอกับคุณคนไหนที่จะเข้ากับเรามากที่สุดคนไหนจะตรงสเปคกับคุณมากที่สุดก็เป็นไปได้แปลว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะ enjoy นะไม่แปลกที่จะได้ไพ่ชัยชนะขึ้นมาแปลว่าคนโสดก็น่าจะแบบ ลันลาได้อะมีสิทธิ์เลือกไม่เหงาอะต้องไม่เหงาแน่ๆเนาะส่วนใครที่มีคนคุยหรือมีคู่มีแฟนอะเปิ้ลก็มองว่าความสัมพันธ์โอเคนะแถมบางคนอาจจะมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์อีกถ้าเป็นคนคุยอะเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็ยังเลือกได้อยู่คุณก็อาจจะเลือกที่จะยังมีความสัมพันธ์ในเชิงเป็นคนคุยไปก่อนก็ได้ซึ่งมันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะอาจจะเป็นตัวเราที่มีสิทธิ์เลือกหรือเราอาจจะไปดีลกับความสัมพันธ์ที่เราไปเจอคนที่เขาเลือกเยอะเลือกมากมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันยังช้าอยู่มันยังไม่สามารถพัฒนาได้เปิ้ลก็เลยมองว่าคนโสดก็มีคนเข้ามานะแต่ว่ายังเลือกอยู่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังคงเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่เพราะว่าต่างคนต่างมีสิทธิ์เลือกหรือว่าอาจจะยังมี choice อะไรต่างๆแล้วก็ไม่รีบในความสัมพันธ์เป็นไปได้ ส่วนคนมีคู่ในเมื่อรักกันแล้วเนาะด้วยความเป็นคนเลือกเยอะเลือกมากอะไรต่างๆอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งลิ้นกับฟันบ้างมีความบ่นมีความอะไรกันบ้างแต่ก็รักกันดีเพราะว่ามีเสน่ห์กับเซ็กซี่นะคุณก็จะแบบอาจจะชวนกันไปไหว้พระทำบุญอะไรก็ได้นะทำบุญร่วมกันก็จะดีมันก็จะเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีให้กับคู่ของเราเนาะเปิ้ลก็มองว่ามันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราราบรื่นโดยเฉพาะในช่วงปีใหม่แบบนี้เนาะทำบุญรับปีใหม่ก็อาจจะเป็นอะไรดีๆเสริมความรักให้กับคู่ของเราอะก็เป็นไปได้โดยรวมมันคิดว่าดีไพ่ดีหมดเลยไม่ได้มีอะไรเสียหรือแย่จนเกินไปนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วทาโร่เขาจะบอกอะไรเราล่ะ มาเรามาเริ่มกันที่ทาโร่นะคะ คนโสดโสดสนิทเลยหรือโสดแบบกิ๊กกักกักมีคนคุยแอบชอบอะเป็นยังไงบ้างมันจะเหมือนกับ Character Emotion Card ที่เบิ้ลบอกหรือเปล่าว่าเอ้ยน่าจะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาให้เลือกอะไรอย่างนี้ไหมอะมาดูกัน ทาโร่จะบอกยังไงคะคนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Strength เลือกเยอะเลือกมากจริง อัศวินถ้วยนี่ไงเห็นไหมมีคนเอาถ้วยมาให้3ไม้ 5ถ้วยอ้าวทำไมล่ะเนี่ย6ไม้ แล้วก็7ดาบมันยังมีความระแวงมีความเลือกเยอะเลือกมากอะไรอยู่เนาะถ้าเกิดใครมีความสัมพันธ์นะมันคงมีเข้ามาแหละแต่ด้วยความว่าเราก็ perfectionist เนอะด้วยความเป็น strength อะเราเป็นคนเก่งเราก็จะเลือกคนที่เหมาะสมคู่ควรศีลเสมอกันอย่างที่เปิ้ลบอกนะบวกกับว่าความสัมพันธ์หรือคนที่เข้ามาอาจจะมีอุปสรรคปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแตกต่างกันเชื้อชาติศาสนาอายุได้ฐานะการเงินได้ชีวิต background ครอบครัวได้หรืออาจจะเป็นระยะทางรักทางไกลแบบนี้ก็ได้เหมือนกันมันเลยมีความเหมือนแบบหน่วงๆมีความแบบไม่ใช่ไม่มีใครเข้ามานะมีเพราะมีอัศวินเข้ามามอบถ้วยให้คุณใช่ไหมแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันก็มีความยังไม่ค่อยได้ดั่งใจมันยังมีเรื่องอุปสรรคปัญหาที่ต้องค่อยๆแก้ค่อยๆแก้แล้วก็ยังมีอะไรที่ติดอยู่ในใจคุณเนาะ7ดาบมันยังเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า มันยังไม่สามารถเปิดใจได้เต็มที่ 100% อาจจะเพราะว่าความผิดหวังเสียใจในอดีตที่ผ่านมาแล้วพอมีคนใหม่เข้ามาเราก็ยังหลอนกับความรักความสัมพันธ์เก่าก็เลยยังไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่ หรือถ้าเราไม่ได้มีคนเก่าเนอะเรามีปัญหากับคนนี้แหละมันก็คืออุปสรรคปัญหาที่วนเวียนทำให้เรายังตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะพัฒนากับคนนี้ดีไหมหรือคนที่เราไปชอบเนี่ยก็อาจจะยังมีอะไรลับลมคมในที่ทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปเรื่อยๆเนอะมันก็เลยยังพัฒนาไม่ได้ในจังหวะเวลานี้แล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบนอยฉันอกหักหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่รักฉันใช่ไหมทำไมเขาไม่พัฒนาทำไมเขาไม่จีบฉันทำไมเขาดูแบบมีกำแพงทำไมเขาดูมีอะไรลับลมคมในเป็นไปได้ทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นเปิ้ลเลยมองว่าคนโสดคุณจะรู้สึกว่าคุณอาจจะยังต้องค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์อย่างที่บอกว่า1เราเคยผิดหวังเสียใจมาเรามีแผลในใจพอมันมีคนเข้ามาใหม่ คุณก็กลัวคุณก็ต้องมีความละเอียดคุณก็จะคิดเยอะมันต้องอย่างโง่นอย่างนี้ถ้าเกิดไม่ตรงใจคุณจะไม่เอานู่นนี่คุณก็เลยมีกำแพงในใจเป็นไปได้มันก็เลยจำเป็นจะต้องค่อยเป็นค่อยไปหรือความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่นี้มันดูแบบอุปสรรคเยอะจังเลยไม่ว่าจะแตกต่างกันอยู่ไกลกันความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้พัฒนาได้ยากหรือความสัมพันธ์เนี้ยคุณชอบเขาแหละแต่ว่าคุณรู้สึกแบบทำไมมันไม่พัฒนาสักทีเขาดูมีกำแพงเขาดูมีระยะห่างกับคุณใดๆก็ได้ทั้งสิ้นมันก็เลยรีบไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดจากที่เปิ้ลพูดมาทั้งหมดนะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังต้องค่อยเป็นค่อยไปอยู่ยังเห็นว่ายังมีความสัมพันธ์ในเชิงที่ไปต่อนะถ้าใครเป็นคนเก่าๆก่อนหน้านี้คุณก็จะยังคงคุยกับเขาแต่ถ้าเป็นคนใหม่เข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้คุณก็จะคุยกับเขานะแต่คุยไปหลอนไปไงคุยไปแล้วก็กลัวไปอะไรแบบนี้ยังไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงจังอะเราก็รอดูไปเนาะว่าให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ค่ะถ้าเวลาผ่านไปแล้วเขาก็เหมือนจริงใจให้กับเรามากขึ้นอะไรที่มันเป็นแผลในใจอะไรที่คุณกลัวในเรื่องความรักความสัมพันธ์มันก็จะค่อยๆคลายลงเองมันแค่บอกว่าไพ่หกไม้คือไพ่ของความมีโอกาสประสบความสำเร็จนะเป็นไพ่ victory เหมือนไพ่ใบนี้เลยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้แต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะอ่ะ นี่คือความรักคนโสดของคนธาตุน้ำต่อมา Love Story Oracle ด้วย1ใบคนโสดธาตุน้ำนะไพ่อยากบอกอะไร Daydream อะฝันกลางวันฝันเฟื่องนู่นนี่คิดเยอะคิดมากอะไรเงี้ยเป็นไปได้เนอะใครเข้ามาคุณก็จะมีคนในฝันของคุณอยู่เท่าที่เปิ้ลรู้สึกนะถ้าเกิดเข้ามาแล้วคุณก็ต้องแบบเหมือนคิดฝันไปไกลอะว่าคนนี้มันจะใช่ไหมจะทำให้คุณเจ็บไหมนู่นนี่นั่นนะมันก็มีอะไรที่ฟุ้งอยู่ในหัวคุณค่อนข้างเยอะแต่ต้องบอกเขาว่าค่อยเป็นค่อยไปคิดได้จินตนาการได้แต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดีเนอะไม่งั้นคุณก็จะหน่อยหรือบางทีเราคาดหวังกับความสัมพันธ์มากถ้าเกิดเราชอบเขามากๆเนอะและเขาดูแบบยังหน่วงหน่วงดู ยังหน่วงหน่วงอยู่ยังดูไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจริงจังอ่ะคุณก็จะมีความแบบเอ๊ะยังไงนะเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเราอยู่หรือเปล่าแล้วมันทำให้คุณเสียใจโดยใช่เหตุก็เป็นไม่ได้ถ้าคุณไม่มีหลักฐานอะไรเป็นการคิดเองเออเองเปิ้ลก็ไม่แนะนำให้คุณหน่อยนะเพราะว่ามันจะเป็นความฟุ้งมากๆในหัวของคุณแล้วก็จะทุกข์โดยที่แบบ ไม่ใช่ความจริงอะอยู่ๆก็เสียใจโดยที่มันไม่ได้มีอะไรเลยแล้วไพ่ Victory มันก็ขึ้นมาเปิ้ลเลยมองว่าคนคนนี้ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้เห็นว่ามันจะพัฒนาไม่ได้แต่ว่าแค่ว่ามันช้าแค่คุณอาจจะต้องอยู่กับปัจจุบันเนาะค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูไปว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะสามารถพัฒนาในรูปแบบไหนหรือสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอะไรกันได้ในความสัมพันธ์ก็ค่อยว่ากันอะแบบนี้น่าจะทำให้เรามีความสุขแล้วก็ไม่หน่อยเกินกว่าเหตุนะคะต่อมาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ว่าไม่มีสถานะนะคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนมาดูกันค่ะความรักของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะได้พัฒนาอะไรยังไงไหมในช่วงจังหวะเวลานี้มาดูซิ8เหรียญ2ถ้วยว้ายตายแล้ว9ถ้วยดีเลิศดีเลิศอะไรขนาดนี้4ถ้วยอ้าว <laughs> 6ดาบแล้วก็อัศวินไม้อะความรักความสัมพันธ์คือดีนะพูดคุยดีมีความสุขเวลาคุยกันความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่มันก็มีความแบบยังมีเรื่องอะไรที่ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่เนาะยังมี4ถ้วยแล้วก็มี6ดาบอยู่เรื่อยๆชิลๆยังมีความแบบอย่างที่บอกอะจาก Character Emotion Card เปิ้ลมองว่าคือมีเสน่ห์แต่ว่าเราก็เลือกเยอะเลือกมากมันอาจจะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าคนเนี้ยไม่ได้เติมเต็มเรา 100% เรามีสเปค10ข้อเขาอาจจะตรงเรา8ขาดอีก2เราก็เลยแบบ ดูก่อนดีไหมอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเวลาคุยกันมันมีความรักอยู่ตรงนั้นไหมมันมีความสุขไหมมันมีค่ะแต่พอเป็น9ถ้วยอ่ะเปิ้ลมองว่าคุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงคือแบบรอดูก่อนว่ามันจะยังไงหรือว่าจะมีคนใหม่เข้ามาไหมเอาตรงๆคือเปิ้ลไม่ได้เห็นหรอกนะว่าเจ้าชู้หรือว่ามีการที่จะคุยกับคนอื่นเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคุณหรืออีกคนนึงนะแต่มันเป็นการ มันยังมีความอะไรเอ๊ะสักอย่างหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์เนอะมันมีเรื่องอะไรที่ยังไม่เข้ากัน มีอะไรที่มันไม่ได้100%ตามที่คุณคาดหวังอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่รีบที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ จะเป็นคุณหรือจะเป็นคู่ของคุณที่คุณดีลอยู่ ก็ได้นะ แต่บอกเลยบรรยากาศมันยังโอเคอยู่ แล้วมันก็ยัง continue ยังมีการต่อเนื่องพูดคุยสานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยไหลๆค่ะเปิ้ลคิดว่า energy happy อยู่เนาะแต่ว่าอะไรที่เรารู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้ดั่งใจ ก็ค่อยๆดูไป ถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบไม่ได้ใหญ่โตมากอะมันไม่มีใครที่ perfect 100%นะนึกออกปะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องแบบนี่คือดีที่สุดแล้ว ก็ปรับจูนซิว่าเรายอมรับได้ไหมเพราะว่าเราก็มีนิสัยที่ไม่ดีเหมือนกันอ่ะเขาก็ต้องยอมรับในนิสัยที่ไม่ดีของเราใช่ไหมเราก็ต้องยอมรับนิสัยที่ไม่ดีของเขาด้วย ไม่มีใครหรอกที่โอ้โห อะไรกันมันจะเกิดมาแล้วมันจะแบบโอ้โหเข้ากันได้ทุกอย่างโดยที่ไม่มีอะไรต้องปรับจูนเข้าหากันเลย เป็นไปไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ทำใจร่มๆคือโดยรวม energy ถือว่าดีนะก็ค่อยๆคุยกันไปนะคะ <laughs> แล้วว่ากันใหม่เดือนหน้าว่าความสัมพันธ์นี้จะได้พัฒนาหรือยังอ่ะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ให้กับคนธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนไพ่บอกว่า Caution คุณมีความระมัดระวังตัวเปิ้ลว่า มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดมันมีความสัมพันธ์หรือมีอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณที่ทำให้คุณเอ๊ะ คุณก็เลยเหมือนจะแบบเหมือนระมัดระวังตัว เออมันใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดี คือที่ผ่านมาเวลาเปิ้ลดูดวงความสัมพันธ์อะเวลามีคนคุยหรือเข้ามาในความสัมพันธ์อะมักจะเป็นความสัมพันธ์ที่เร่งรีบ แต่อันเนี้ยจากที่เห็นนะมันมี energy ของการที่แบบ เอ๊ะ แล้วก็มีความแบบระมัดระวังตัว มีความระแวดระวัง แล้วก็เลยไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์จนเกินไป เพราะว่าอาจจะมีบทเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ว่าเออไม่ได้ละ ถ้าเกิดฉันเร่งรีบในความสัมพันธ์เกินไปมันจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเนาะเราก็เลยแตะเบรกเป็นไปได้ มันมีคนที่ใจร้อนแล้วก็มีคนที่ไม่รีบนะ เท่าที่เปิ้ลเห็นนะ คือความสัมพันธ์มันดีค่ะ ไม่แนะนำให้รีบ เพราะว่ารีบแล้วความสัมพันธ์มันจะมาเร็วไปเร็ว แต่จากไพ่เนี่ยเปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณมากกว่าที่จะเป็นคนที่ระมัดระวังตัว แล้วก็ไม่รีบค่อยๆเป็น ค่อยๆไปในความสัมพันธ์เนาะอะไรที่มันเป็นสัญญาณเตือน ก็ให้เราใส่ใจมันด้วยนะ ไม่ใช่ignore นะ ไม่ใช่แบบอยากได้ความสัมพันธ์นี้มากๆ แล้วก็ไม่สนใจสัญญาณอันตรายใด ๆ เลย อันนี้ก็จะไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราก็โน้ตไว้ได้ค่ะว่า เอ๊ะอ๋อเขามีส่วนนี้นะที่น่าจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์โน้ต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 ไว้เพื่อดูว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่ไหม มันแก้ได้ไหม หรือว่ามันจะทำยังไงกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ดีเนาะ แต่ถ้าอะไรที่มันเล็กๆอะโอเคมัน ignore ได้ก็ ignore แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่อะแต่เราอยากได้ความสัมพันธ์แล้วเรา ignore ไป อันนี้เปิ้ลไม่แนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยออกมาเตือนว่าให้เราระมัดระวัง อะไรที่เป็นสัญญาณอันตรายแล้วก็เอ๊ะชั่งใจแล้วค่อยๆค่อยๆสานสัมพันธ์กันไป ไม่ต้องรีบนะคะ นี่คือพลังงานของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำค่ะ ต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนมีคู่นะคือเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้ มาดูกันค่ะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วง 16-31 มกราคม 68 คนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน The Star 10 ถ้วย โอ้ยตายดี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 1 เหรียญ Justice เลิศ Hermit Wheel of Fortune อ่ะดีนะ ใดๆก็ตาม Energy ไพ่ไม่มีไพ่ใบไหนแย่เลย เปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในจุดที่มั่นคงปลอดภัยแต่ว่าไปเรื่อยๆนึกออกมาคือมีความรักกันดีนะ หลายๆคนที่คบกันมานานแต่งงานกันแล้วอยู่กันแบบมีความสุขเนาะเปิ้ลก็มองว่าความสัมพันธ์คุณแนบแน่น ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่มันก็จะมีความแบบเรื่อยๆเปื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้อยากให้ความสัมพันธ์มันมีความหวือหวาตื่นเต้น หรือว่ามีการกระชับมิตรอะไรเพิ่มขึ้น ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะไปเดินทางบ้าง Wheel of Fortune คือการเปลี่ยน energy ค่ะ ไปเที่ยวเนาะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ ไปเดินทางไปอยู่กันส่วนตัวสองคนบ้างก็ดีนะ บางคนมีลูกแล้วเราก็ใช้ชีวิตกับลูกดูแลลูกจนแบบลืมให้ความสำคัญกับคู่เนาะมันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะจืดชืดลงไปได้ มีความรักนะแต่ว่ามันไม่หวือหวา มันไม่ spark joy มันไม่มี passion มันไม่ได้มีความแบบตื่นเต้นอะไรอย่างนี้เนาะก็แนะนำค่ะว่าเป็นไปได้ก็เอาลูกฝากไว้กับใครแล้วเราก็ไปสวีทหวานกันสองคนซิไปเดทไปดินเนอร์ไปอะไรเพิ่มความหวานแหววความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์ก็จะดี หรือถ้าเกิดเราไม่อยากจะทิ้งลูกหรือใดๆเนาะไปเที่ยวต่างจังหวัดอะก็ไปกันทั้งครอบครัวแบบนี้ ก็จะเป็นการเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวให้มีความผูกพัน มีกิจกรรมร่วมกันอะก็จะรักกันมากขึ้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันสำหรับใครที่ไม่มีลูกเนาะก็ไปเที่ยวด้วยกันได้สบายๆเลยค่ะ ก็แนะนำว่าออกเดินทางคือ energy อ่ะมันดีอยู่แล้ว แต่แค่มันไปเรื่อยๆเนาะคำแนะนำของไพ่มันก็เลยไม่ยากค่ะ มันก็แค่บอกว่า คุณก็ไปเที่ยวด้วยกันไปหาที่ใหม่ๆ เปลี่ยนบรรยากาศมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแนบแน่นมากขึ้นเท่านั้นเอง ช่วงนี้ดีนะ energy ค่อนข้างดีมากสำหรับคนมีคู่ธาตุน้ำนะคะ ไม่มีอะไรพูดเยอะเนาะเพราะว่าไพ่มันดี ต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนมีคู่ธาตุน้ำนะจ๊ะ ไพ่บอกว่า patience ความอดทน ความรักมันต้องมีการเสียสละ มันต้องมีความอดทน มันต้องมีความเข้าอกเข้าใจ ซึ่งถ้าเกิดคุณมีจุดนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณโอเค ราบรื่นปลอดภัยอย่างแน่นอนนะ ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะเพราะไพ่มันดีสำหรับคนมีคู่นะ ก็เป็นกำลังใจขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในคู่รักของตัวเองเนาะแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆ ในปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะคะ Energy ประมาณนี้สำหรับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนในช่วงวันที่ 16-31 มกราคมค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ใครอยากจะคอมเมนต์ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เปิ้ลจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย